สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 27 พฤศจิกายน 2565 นะคะ พี่ดร.แต๋วจะมาเล่าความฝันของพ่อสาลีให้ฟังนะคะ ขอบคุณพ่อสาลีขอบคุณช่องบ่าวแอมมากนะคะ ที่เล่าความฝันดีๆให้ฟังนะคะ ของพ่อสาลีก็จะเป็นลักษณะว่า เห็นหลวงพ่อหลวงปู่หมุนหลวงปู่หมุนนะคะ หลวงปู่หมุน ก็บอกว่าให้พ่อสาลีเนี่ยเอาเงินไปแจกชาวบ้าน เอาเงินไปแจกชาวบ้านนะ แล้วมีคนเอาเงินมาให้พ่อสาลีนะ เป็นปึกๆเลย เป็นปึกๆ แต่ในปึกๆนั้นน่ะก็เป็นแบงค์20ทั้งหมดเลยนะ เป็นแบงค์20เก่า แล้วพ่อสาลีก็เอาไปแจก แล้วก็ไม่ได้แจกคนเดียวคือพ่อจ้ำอะไรสักอย่างนึงอะแต่ตอนที่มีการขับรถกันไปเนี่ย เป็นรถลูกสาวเนี่ย หน้ารถก็แบบเหมือน หน้ารถเนี่ยมันเหมือนแบบ เหมือนแบบอะไรมันเชิดแบบมันเชิดนะ หัวมันเชิดขึ้นอย่างนั้นนะแบบนั้นก็หลังจากนั้นก็จบจบนะ <laughs> ความฝันของพ่อสาลีมีประมาณนั้นมองคร่าวๆนะคะ จริงๆพี่ดร.แต๋วรู้ พอเราฟังความฝันปุ๊บเราก็จะรู้ว่ามันคืออะไรไง เพราะว่าเรามีความรู้พื้นฐาน ความรู้พื้นฐานก็อย่างเช่นรถหัวรถที่มันเชิดนะมันเชิดแบบนั้นนะเขาหมายถึงรถม้า อันนั้นรถม้านะ เพราะว่า หวยสัญจรเนี่ยหวยสัญจรนะ จังหวัดลำปางเนี่ยก็จะมีรถม้าไง ก็ม้าเนี่ยก็จะเชิดหัวมันแล้วรถเนี่ยมันจะมีแรงม้าใช่ไหมรถอ่ะมันจะมีแรงม้าทุกคันไง แล้วจะบอกว่ารถอ่ะที่จังหวัดลำปางเนี่ยก็จะมี เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีการใช้รถม้า ในการเดินทางเนาะในการเดินทางจะใช้รถม้า แล้วรถม้าเนี่ยจะเป็นรถที่ สำหรับพวกที่มีอันจะกินน่ะเกี่ยวกับเจ้าเกี่ยวกับคนที่มีอันจะกินเนาะก็จะใช้รถม้ากันแต่ชาวบ้านอย่างเราก็ใช้การเดิน แล้ว พอมีถนนหนทางสมัยรัชกาลที่5เนี่ยมีการก่อสร้างถนนหนทางก็มีการนำรถยนต์เข้ามาจากต่างประเทศ แล้วรถม้าก็เริ่ม ลดลงลดลงนะคะ แล้วก็มี รถที่ส่งไปจังหวัดลำปางเนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2459 2459 นะ ที่จังหวัดลำปางเนี่ยก็จะมีรถม้า รถม้านำไปใช้แบบ มันมีรถด้วยมันมีม้าด้วยแบบนั้นอ่ะก็มีการนำไปใช้เมื่อปี 2459 2459 ได้เลข 59 จากตรงนี้แหละ ได้เลขจากตรงนี้นะ แล้วที่เขาบอกว่าหลวงปู่หมุนเนี่ยให้นำแบงค์20ไปแจกนะ คนละ100ไอ้คนละ500ถ้าแบงค์20แบงค์20เนี่ยก็จะต้อง ทอนเขาเรียกว่าแบ่งกระจายกระจายมันเหมือนแบบกระจายอำนาจนะ อย่างที่พี่ดร.แต๋วเล่าให้ฟังไงแบบกระจายอำนาจ แล้วการกระจายแบงค์เนี่ย มันสื่อถึงเรื่องของ เหมือนแบบเม็ดฝนน่ะเม็ดฝนกระจายเพราะว่าการแจกเงินเนี่ยการแจกเงินให้กับคนที่ ชาวบ้านชาวช่องนะคะให้ทั่วหน้ากันเนี่ยคนละ500เนี่ยแต่แบ่งเป็นกระจายแล้วทำไมจึงไม่มีแบงค์500หรือแบงค์ร้อยสมัยก่อนนะอันนี้เพราะว่า อันนี้สื่อถึงเรื่องของสมัยโบราณเพราะว่าปู่ไม่ใช่ปู่ พ่อสาลีบอกว่าแบงค์นั้นนะเป็นแบงค์20เก่าเป็นแบงค์20เก่านะแล้วก็แต่ละคนก็จะได้25ใบ ครบ500ทุกคนนะครบ500ก็คือ25ใบก็หมายความว่าการแจกอันนั้นนะเหมือนแบบเม็ดฝนไงเม็ดฝนเนาะเขาเรียกว่าเจ้าพญาชัยนาทนเรนทรเลนก็คือเม็ดฝนใช่ไหมเหมือนแบบเม็ดฝนไงแล้วทำไมถึงจะต้องเกี่ยวกับเจ้าพญาชัยนาทนเรนทรก็เป็นเพราะว่าเขามีการทอนเงินกันไหมมีการทอนเงินก็คือเป็นแบงค์20 20ได้ต้อง25ใบนะเห็นไหมมันเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นการทอนตัดทอนแบบนั้นนะตัดทอนแบบแจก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 อันนั้นนะคะจริงๆ สมัยโบราณอาจจะยังไม่ค่อยมีแบงค์ร้อยนะอ่ะ พอมีแบงค์20ก็หมายถึงแบบนี้ยังมองไปในเรื่องของเมื่อวันที่2ถึงวันที่20พฤศจิกายน ยนต์ก็คือรถยนต์ไหมอันนี้รถยนต์นะ เมื่อวันที่2ถึงวันที่20พฤศจิกายน2498เนี่ยในหลวงรัชกาลที่9นะคะเยี่ยมเยียนประชาชนก็ที่ภาคอีสานนะคะก็จะทำให้ทราบว่าประชาชนเนี่ยก็เดือดร้อนมากนะคะแล้วก็ ขาดเครื่องอุปโภคบริโภคพวกอาหารการกินทุกอย่างเลยนะคะขาดแคลนไปหมดเลย แล้วทีนี้พระองค์ก็ในเรื่องของฝนหลวงเกี่ยวกับฝนหลวงนะเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องของการกระจายเงินไงการกระจายเงินแบบเป็นแบงค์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 เยอะอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าเหมือนแบบเม็ดฝนไงเหมือนแบบเม็ดฝนก็คือพระบิดาแห่งฝนหลวงเนาะในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยเมื่อวันที่2ถึงวันที่20พฤศจิกายน2498 2498นะก็ มีแนวคิด ในเรื่องของการทำฝนเทียมแล้วก็มีการปฏิบัติงานจริงๆนะคะเป็นการทดลองจริงๆเมื่อวันที่1-2 กรกฎาคม 1-2 กรกฎาคม 2512 ก็คือเมื่อ53 ปีที่ผ่านมานะคะ บิดาแห่งฝนหลวงเนี่ยก็มีการทำฝนหลวงนะคะสำเร็จนะสำเร็จก็คือเมื่อวันที่1กับวันที่2กรกฎาคมเนี่ยสำเร็จก็คือ53ปีที่ผ่านมานะคะฝันเนี่ยจะเกี่ยวกับฝนหลวงพอฝนหลวงปุ๊บก็คือเจ้าพระยาชัยนาทนเรนทรเลนก็คือฝนไงแล้วทีนี้เจ้าพระยา ชัยนาทนเรนทรน่ะท่านเป็นอธิบดี กรมกระทรวงสาธารณสุขคนแรกนะคะเมื่อวันที่27พฤศจิกายนที่ตามที่บอกนะ27พฤศจิกายน2461นะวันนี้ก็เป็นวันสาธารณสุขไงวันนี้วันที่27กรกฎาคมก็ ครบ104ปีวันกระทรวงสาธารณสุขก็คือสรุปแล้วในชุมชนนะคะก็มีการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนะคะอันนี้จะเป็นเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับราษฎรสรุปแล้วนะคะแล้วหลวงพ่อหมุนเนี่ยหลวงพ่อหมุนก็หมายถึงเรื่องของการใช้ ทำไมถึงต้องให้คนละ500ก็เป็นเพราะว่า เหรียญรุ่นแรกของในหลวงรัชกาลที่9นะคะก็เป็นเหรียญบาทนะเป็นพ.ศ. 2505 2505เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะที่หมุนเวียนหมุนเวียนก็เลยทำให้หลวงปู่หมุนเนี่ยหลวงปู่หมุนมา <laughs> หลวงปู่หมุนแล้วก็รถเนี่ยรถก็หมุนเหมือนแบบอะไรอะรถม้าแบบนั้นนะก็ต้องมีล้อหมุนใช่ไหมก็เหมือนแบบหมุนกลับมาครบรอบไงมาครบรอบเขาสื่อถึงเรื่องของโคจรโคจรก็จะเป็นเรื่องของโคก็คือโคตมะพุทธเจ้าแล้วโคก็ยังหมายถึงฉลูก็คือ2นะนักษัตร2ก็คือชวดฉลูอ่ะฉลูก็คือวัวแบบนั้นนะแบบนั้นเขาก็จะหมายถึงเลข2สรุปแล้วนะคะไม่ต้องคิดมาก และไม่ต้องคิดมากเพราะว่า53 ปีฝนหลวงนะคะของในหลวงรัชกาลที่9ก็539 935แล้วมันมีฝันของคนหนึ่งนะที่เขาฝันบอกว่าเดี๋ยวเขามีฝันบอกว่าเขาอะอยู่ในหลุมเขาอยู่ในหลุมนะแล้วเขาก็ใช้บันไดเนี่ยในการปีนขึ้นมาจากหลุมพอขึ้นมาจากหลุมปุ๊บเขาก็เห็นพระธุดงค์เห็นพระธุดงค์นะเขาก็มายกมือพนมกราบกราบกราบแล้วพระธุดงค์ ก็จับหัวของเขาเนี่ยแบบเหมือนให้พรนะเนาะไอ้ฝันเนี้ยทำให้พี่ดร.แต๋วมองว่า มันจะเกี่ยวกับขั้นบันไดก็หมายความว่า เลขอ่ะมันจะต้องเป็นเลขขั้นบันไดขั้นบันไดก็จะต้องเป็น359นั้นจะฝันเนี้ยฝันที่จังหวัดลำปางเนี่ย สัญจรไปจังหวัดลำปางนะพี่ดร.แต๋วมองไปในเรื่องของ พี่ดร.แต๋วว่าเอ๊ะทำไมฝันต่างๆของแต่ละคนเนี่ยทำไมเหมือนแบบกินพวก ชาบูชิ กินพวกปลาดิบเนื้อสดพวกอะไรเงี้ยพวกกุ้งเกิ้งก็สดๆมีคนฝันเยอะไงที่เกี่ยวกับการกินปลาดิบของดิบๆอ่ะโอ้ยเลือดเต็มปากแบบนั้นนะ แล้วก็บางทีก็ปิงเกาะปิงเกาะอย่างเช่น ฝันของบ่าวหน่องเนาะที่ไปเอามือไปจุ่ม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 น้ำเนาะแล้วก็ปรากฏว่าปิงเกาะอันนั้นปิงเกาะนั้นนะไอ้จุ่มจุ่มจุ่มน้ำมันก็ไม่ได้มากนะจุ่มจุ่มจุ่มอันนั้นหมายถึงหม้อชาบูชินะอ่ะมองให้ถึงเป็นหม้อชาบูชิพี่ดร.แต่ว่าเอ๊ะทำไมมันเกี่ยวกับ อาหารญี่ปุ่นกันจังเลยนะอ๋อพอเมื่อเช้าดูสารคดีที่เกี่ยวกับเรื่องของรถทิปรถทิปก็คือแบบเหมือนแบบทัวร์นาเมนต์อ่ะถ้าเป็นฟุตบอลก็เขาเรียกว่าทัวร์นาเมนต์ แล้วฟุตบอลมันมีฝันต่างๆนะที่มันเข้ามาอยู่ในเรื่องของพระพุทธศาสนาด้วยเป็นเรื่องของ สาธารณสุขด้วยเป็นเรื่องของท้องถิ่นด้วยสรุปแล้วนะโอ้โหมันก็เป็นเลขเดียวกับที่พี่ดร.แต๋วบอกเลยนะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับอาหาร เกี่ยวกับอาหารการกินแล้วก็จะเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาอาจจะเกี่ยวแล้วที่จังหวัดลำปางอ่ะก็จะมีพระญี่ปุ่น พระที่แบบรูปร่างเหมือนญี่ปุ่นเลยนะพี่ดร.แต๋วดูสารคดีนะอ๋อก็เลยอ๋อเข้าใจละเข้าใจละ เข้าใจแล้วเพราะว่าที่ลำปางเนี่ยมีพระ องค์ใหญ่เกี่ยวกับเหมือนแบบญี่ปุ่นนะแบบนั้นเนาะแล้วทุกคนก็เลยไปฝันที่เกี่ยวกับการกินปลาดิบ ประการกินปลาดิบเนี่ยก็ทำให้แบบแม่ของน้องกรณ์น่ะที่ฝันนะเนาะแม่น้องกรณ์ก็เป็นห่วงไงก็เป็นห่วงก็คือเป็นห่วงเรื่องของการกินปลาดิบอะเนาะว่าเนี่ยจะทำให้สุขภาพไม่ดีสุขภาพไม่ดีแล้วก็แล้วเหมือนกับว่าในความฝันของน้องกรณ์น่ะจะเหมือนแบบเห็นห่วงเห็นบ่วงอยู่2อันนะก็เหมือนเลข8ของ เหมือนแบบให้ผูกคอตายแบบนั้นนะก็คือบอกว่า เป็นลักษณะว่าแม่เป็นห่วงถ้ากินอาหารดิบๆแบบนั้นอ่ะมันจะเหมือนแบบเป็นการฆ่าตัวตายไง เป็นการฆ่าตัวตายนะเพราะว่าการกินอาหารดิบๆแบบนั้นอ่ะ เขาสื่อถึงเรื่องของการฆ่าตัวตายเป็นเรื่องของการไม่ห่วงสุขภาพของตัวเองแล้วมันก็มีคนฝันที่เกี่ยวกับเรื่องของ หลวงพ่อ หลวงปู่มั่นมีคนฝันที่เกี่ยวกับหลวงปู่มั่นแล้วหลวงปู่มั่นเนี่ยก็จะเกี่ยวกับสายสมาธิสายป่านะคะแล้วหลวงปู่มั่นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของท่าน เกี่ยวกับการละ สละแบบนั้นนะ แล้วท่านก็บอกว่าเหมือนแบบเป็นการฆาตกรรมตัวเองเอาก็คือไปอ่านแล้วนะก็ไปอ่านสรุปแล้วพอไปอ่านอะไรปุ๊บมันก็จะมาเกี่ยวกับเรื่องของ จังหวัดลำปางหมดเลยอะจังหวัดลำปางก็คือสัญจรไงก็คือโคจรนะเนาะแล้วทีนี้พวกม้าพวกรถต่างๆเนี่ยมันก็ม้า รถม้าก็คือแรงม้าแบบนั้นนะแล้วบางคนก็มีการฝันแบบนี้นะบอกว่าเนี่ยเหมือนไปซื้อ มาไหนมาดูซิปรากฏว่าเหมือนแบบซื้อเลข7เยอะไงเหมือนแบบซื้อเลข7เยอะแล้วเหมือนเขาก็บอกว่า เนี่ยต้องลดเลข7ให้ลดเลข7 คนฝันนะพี่ดร.แต๋วเดี๋ยวจะกลับไปดูอีกที ก็ไม่รู้ว่าจะลดเลข7มันคืออะไรอ๋อรู้ไหมไอ้ลดเลข7หมายถึงอะไรอะเลข7ก็คือ ชวดฉลูขานเถาะมะลงมะเสงมะเมียมะเมียก็คือเลข7เนาะเดี๋ยวนับสิชวดฉลูขานเถาะมะลงมะเสงมะเมียเลข7จริงๆนะเลข7ก็คือ มะเมียเนี่ย มะเมียก็คือม้าใช่ไหมม้าก็คือแรงม้าก็แสดงว่าเขาหมายความว่าให้ลดเลข7ก็หมายความว่าลดม้า อันนั้นนะลดม้าก็คือจังหวัดลำปางนะคะ ความฝันนะเขา จริงๆถ้าเป็นคนที่ รู้วิชาหลักปรัชญาเปรียบเทียบนะแล้วก็ฟังความฝันต่างๆนะก็จะรู้หมดเลยนะ เนี่ยมันเป็นเปรียบเทียบไงมันเป็นเปรียบเทียบปุ๊บเราต้องใช้แบบเนี้ยแล้วพอพี่ดร.แต๋วไปแสดงความเห็นในช่องต่างๆนะใต้คลิปนะก็ใช้หลักปรัชญาเปรียบเทียบไปนั่นอ่ะบางคนก็บอกว่าเบื่อ บางคนว่าไม่ต้องวิเคราะห์เรานึกในใจ พี่อะไปวิเคราะห์มาเพื่อจะเอามาลงเพจของตัวเองอ่ะเพื่อจะเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วถ้าเธอบอกว่าเบื่อเนี่ยนะมันเป็น ปัญหาของเธอแล้วนะมันไม่ใช่เป็นปัญหาของพี่ <laughs> ก็ขำๆกันดีนะได้ครูก็คือว่าใครไปคอมเมนต์อะไรเนี่ยพี่ดร.แต๋วจะเอาไปเล่าให้เพื่อนๆในเพจฟังเล่าจนลูกบวชคือ คนบวชมันต้องอายุ20ใช่ไหมจะเล่าจนอายุ20นั่นแหละอันนี้เป็นคอนเทนต์ของพี่ดร.แต๋วนะอ่ะ ฝันต่างๆนะพี่จะบอกว่ามันเหมือนกันหมดแหละเพราะว่าเรารู้ไงเรารู้ว่ามันต้องแปลแบบเนี้ยถึงจะผิดจะถูกยังไงก็ไม่ทราบนะผิดถูกยังไงก็พี่ดร.แต๋วได้ความรู้กันแล้วกันแล้วก็รู้วิธีการซื้อด้วยว่าจะซื้อเลขอะไร แล้วก็ถูกหวยแน่นอนสำหรับคลิปนี้นะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ